ตำรวจยูเครนพบศพกว่า เก้าร้อย ศพรอบกรุงเคียฟหลังรัสเซียถอนกำลังส่วนใหญ่ถูกยิง เมื่อวันศุกร์วันที่ สิบห้า เมษายน หกสิบห้า ทางตำรวจยูเครนระบุว่าพบศพพลเรือนกว่า เก้าร้อย ศพที่บริเวณรอบกรุงเคียฟของยูเครน หลังกองกำลังรัสเซียถอนทัพออกจากบริเวณดังกล่าว โดยศพส่วนใหญ่ถูกยิงจนเสียชีวิตแอนดรี เนบีทอฟ หัวหน้าตำรวจในกรุงเคียฟระบุว่าศพเหล่านี้ถูกทิ้งบนถนนหรือถูกฝังไว้แบบชั่วคราว โดยข้อมูลตำรวจที่ระบุว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนศพเป็นผู้เสียชีวิตจากการถูกยิงทางตำรวจยังพบศพมากขึ้นณตามซากปรักหักพังและหลุมศพขนาดใหญ่ โดยตำรวจพบศพมากที่สุดที่เมืองบูชา ซึ่งมีศพกว่า สามร้อยห้าสิบ ศพทั้งนี้ กองกำลังรัสเซียถอนตัวออกไปหลังไม่สามารถเข้ายึดกรุงเคียฟได้ โดยถอยไปตั้งทัพบริเวณตะวันออกของยูเครน และทิ้งร่องรอยที่อาจบ่งบอกถึงการก่ออาชญากรรมสงครามในเมืองในขณะเดียวกัน อีกอร์โคนาเชนคอฟ โฆษกกระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่ารัสเซียจะเพิ่มการโจมตีโดยขีปนาวุธไปยังกรุงเคียฟเพื่อโต้ตอบที่ยูเครนโจมตีก่อการร้ายหรือแบ่งแยก ในดินแดนของรัสเซีย ท่าทีรุกรานยูเครนจากรัสเซียล่าสุดนี้มีขึ้นหลังทางการรัสเซียกล่าวหาว่า ยูเครนโจมตีทางอากาศในเมืองบรีอันส์ซึ่งเป็นเมืองชายแดนในรัสเซียทำให้มีผู้บาดเจ็บเจ็ดคน และทำให้อาคารที่อยู่อาศัยราวหนึ่งร้อยแห่งได้รับความเสียหายและเมื่อวันพฤหัสบดี ทางการท้องถิ่นรัสเซียอีกแห่งที่อยู่ติดชายแดนยังระบุว่า ยูเครนระดมยิงปืนใหญ่ในเมืองเช่นกันทางการยูเครนไม่ได้ยืนยันว่าได้โจมตีเป้าหมายใดที่อยู่ในรัสเซีย และทาง เอ พี ไม่สามารถยืนยันรายงานดังกล่าวได้ อย่างไรก็ตามยูเครนระบุว่ากองกำลังของตนยิงขีปนาวุธไปยัง มอสคาวาเรือรบหลักในกองเรือของรัสเซียในทะเลดำ ซึ่งหากเป็นตามนั้นจริงการโจมตีดังกล่าวอาจถือเป็นชัย ไปชนะของยูเครนและอาจเป็นความพ่ายแพ้เชิงสัญลักษณ์ของรัสเซียเมื่อวันพฤหัสบดี ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนกล่าวผ่านทางโทรทัศน์ว่าชาวยูเครนควรภูมิใจที่สามารถทนการโจมตีของรัสเซียมาได้ ห้าสิบ วันในขณะที่รัสเซียเคยคาดการไว้ว่ายูเครนจะต้านทานได้สูงสุดเพียง ห้า วัน